หากได้เข้าไปเป็นผู้แทนในสภา มีสิ่งไหนที่อยากจะทำมีกฎหมายข้อไหนที่อยากจะผลักดันเพื่อให้เกิดขึ้นในเขตที่คุณต๊ะเป็นผู้แทนของพวกเขาครับ
ผมคิดว่าตอนนี้เศรษฐกิจเราที่เติบโตช้าเพราะปัญหาเรื่องหนี้การแก้ปัญหาเรื่องหนี้ต้องทำทั้งสองขาก็คือรายได้กับหนี้นะครับเพราะถ้าเราแก้แต่ฝั่งหนี้รายได้ไม่เพิ่มเนี่ยจะทำไม่ได้เลยปัจจุบันมีหนี้ทั้งอยู่ในระบบนอกระบบทุกคนต้องมายืนยันหนี้เอาเจ้าหนี้ทุกคนเข้ามาคุยพอแสดงตัวปุ๊บราชการก็จะยอมว่าคุณถูกกฎหมายแต่ว่าดอกเบี้ยที่คุณคิดแพงๆคิดไม่ได้หนี้ที่เป็นหนี้ที่รัฐบาลลงทุนเช่นหนี้การศึกษาหนี้กองทุนหมู่บ้านหนี้พวกนี้ถ้าเกิดลูกหนี้บางท่านผู้ใหญ่เสียชีวิตหรือมีความจำเป็นรัฐอาจจะยกหนี้ให้ได้แต่ว่าหัวใจของการดูแลหนี้คือต้องเพิ่มรายได้วิธีการปรับโครงสร้างเรื่องรายได้เนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนให้ทันสมัยทุกวันนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่เขาไม่ค่อยชอบทำงานประจำก็ชอบทำงานฟรีแลนซ์เยอะค่าแรงก็ควรจะปรับเป็นรายชั่วโมงทีนี้อุตสาหกรรมหรือภาคบริการหลายๆที่เนี่ยเขามีช่วงเวลาเร่งด่วนไม่เหมือนกันก็ให้ค่าแรงแพงขึ้นห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทต่อชั่วโมงพอจ้างหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็จะหาแรงงานได้ง่ายอีกอันนึงคือเพิ่มรายได้ด้วยทักษะเคยเจอแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารไหมครับถามว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธเพราะว่าเขาไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าคนขับแท็กซี่คนนี้พูดภาษาอังกฤษได้ก็ให้มิเตอร์เริ่มที่ห้าสิบบาท
อืม
พูดภาษาจีนได้ให้หกสิบบาท
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับคนขับแท็กซี่
ครับ พูดภาษาอาหรับิกได้ได้ร้อยหนึ่งคนเหล่านี้ก็จะไปฝึกทักษะก็จะไม่มาแย่งกับแท็กซี่ที่พูดไทยอย่างเดียวทำทั้งประเทศเงินก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนเพราะการแก้หนี้ต้องมาด้วยรายได้เรื่องที่สองคือเรื่องการแข่งขันการค้าวันนี้เนี่ยความเหลื่อมล้ำเยอะมากเราไปในซูเปอร์มาร์เก็ตน้ำเปล่าที่เราดื่มเนี่ยนะครับมีหลายร้อยยี่ห้อแต่มีแค่สี่ยี่ห้อของส่วนแบ่งตลาดเยอะตอนผมอยู่กระทรวงพาณิชย์ร้านชุมชนเนี่ยเวลาเขาซื้อไข่ไก่เขาจะโทรศัพท์ไปที่บริษัทใหญ่ๆซึ่งเขาก็จะส่งมาจากกรุงเทพในขณะที่แถวบ้านมีคุณป้าเลี้ยงไก่ออกไข่มาขายไม่ได้ถ้าหากเรายังเป็นอย่างนี้ของที่เราซื้อเนี่ยจะแพงมากเรื่องพวกนี้ต้องเข้ามาแก้ครับพอแก้ปุ๊บราคาจะถูกลงค่าครองชีพก็จะถูกลงเพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้พร้อมกันทั้งเรื่องหนี้แล้วก็รายได้เรื่องสุดท้ายที่ต้องแก้คือเรื่องผังเมืองโดยเฉพาะเขตเมืองชั้นในบ้านเราเนี่ยมีทรัพยากรที่ดินไม่ได้มากไม่ได้น้อยแต่ว่าเราใช้ไม่คุ้มถ้าหากเราปลดปล่อยตรงนี้ทำให้เราสามารถใช้ที่ดินได้คุ้มค่าเป็น mixed use มีทั้งที่อยู่อาศัยธุรกิจงานบริการอยู่ด้วยกันไม่ต้องนั่งรถข้ามไปข้ามมาราคาที่ดินต่อตารางเมตรจะถูกลงแล้วก็สืบเนื่องกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของภาษีที่ดินตอนนี้มีคนปลูกกล้วยปลูกมะนาวเต็มเมืองเราเปลี่ยนที่ดินเหล่านี้เป็นที่เก็บน้ำก็คือให้เอกชนช่วยกันทำรัฐแค่เชื่อมท่อผมเจอเกษตรกรที่ต่างจังหวัดก็บอกว่าคุณไม่ต้องแจกเงินคุณแจกน้ำพอแจกน้ำปุ๊บ
เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการทำเกษตรของเขา
ถูกต้องครับพอแจกน้ำปุ๊บเขาสามารถทำเกษตรได้ปีหนึ่งหลายครั้งเขาได้เงินมากกว่าเงินที่แจกผมคิดว่าทำเรื่องนี้หนี้เพิ่มรายได้แล้วก็เรื่องน้ำเรื่องผังเมืองเศรษฐกิจก็จะไปได้เร็วนะแต่อีกเรื่องนึงที่อยากทำนะฮะก็คือเรื่องระบบราชการหนึ่งในปัญหาที่ประชาชนบ่นเยอะที่สุดก็คือการไปติดต่อราชการทุกวันนี้เราไปติดต่อราชการนี่เรารู้สึกยุ่งแต่ว่าเราไปทำพาสปอร์ตนี่เร็วพอเราเปลี่ยนระบบใหม่ให้เป็นเอกชนเข้ามาช่วยเนี่ยก็เหลือสิบกว่านาทีผมก็คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่หน่วยงานราชการเนี่ยจะยกงานทั้งหมดให้เอกชนทำเฉพาะงานบริการภาครัฐถ้าเราผลักให้เอกชนทำเราจะมีขนาดเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นประมาณหกแสนล้านหกแสนล้านนี่มาจากที่ประชาชนประหยัดเงินใต้โต๊ะแล้วก็ความเร็วที่เพิ่มขึ้นและเอกชนเนี่ยก็จะเปิดเยอะๆเหมือนร้านสะดวกซื้อมีสักหมื่นสองหมื่นจุดคนที่อยู่ในหมู่บ้านไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์มาถึงอำเภอเมือง
เท่าที่ฟังคุณต๊ะเชื่อในเรื่องของการที่ให้เอกชนมาช่วยผลักดันหรือมาช่วยภาครัฐทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ